อันนี้ด้านทิศใต้ ทิศใต้ก็เมฆเยอะเหมือนกัน นะทิศตะวันออกตะวันตกทิศใต้เมฆมี เยอะเลยทั้งสามทิศและเหลือทิศเหนือ เดี๋ยวถ่ายดูทิศเหนือมีเมฆไหม ฝนเริ่มจะลงเม็ดแล้วนะเนี่ย หน้าร้อนแต่ฝนจะตกไหมเนี่ย มันจะมีพายุพายุอะไรไหมเนาะ อยู่แถวนี้ก่อนนะ ถ้าฝนตกเดี๋ยวถ่ายดูอีกทีนึง กลัวเหมือนกันกลัวฟ้าเหมือนกัน